สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลนะครับนายฮ้อยออนไลน์พาพี่น้องมาสำรวจ ราคาวัวนะครับ ราคาวัวประจำวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2567 นะครับ ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นะครับสำหรับมื้อนี้กับมีงัวมีควายเข้าหลายนะพี่น้องนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ วัวแดงเต็มสนามนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่อยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับก็เข้ามาได้นะครับ ทุกวันพุธนะครับพี่น้องครับผม ตลาดนัดเปิดทุกวันพุธนะครับพี่น้องเข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มศักดิ์ นะครับ และเพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผม แม่ใหญ่สูงๆจังซี่นี่เปิดราคาไว้หลายปานใดครับผม
เข้า เปิด 27,000
เป็นงัวไทยใหญ่เด้เนาะ
บ้าแล้ว
งัวลูกผสม
หูกระทบหูกระทบ
ผลงัวลูกกระทบนะครับ เปิดไว้เท่าใดก็ครับผม
27,000
27,000 นะครับท้องว่างบ่ครับผม
แม่นว่างว่าง
ท้องว่างนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆเลยนะครับผม 27,000 บาทนะครับ แม่ใหญ่
โอ้ 7,000คือบ่ขายให้วางสั้นรถ
ผู้แล้วครับ
มันจะว่าไง
ผู้ใหญ่แล้วครับผม
นั่นละเปิดไว้7,500 17,500
17,500 บาทได้ครับตัวผู้ตัวนั้นเนาะ นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
081
081
047
047
6484
6484 นะครับ
พอสุดพอสุดบรบือ
พอสุดบลบือนะครับ งัวผู้ 17,500 บาท มันนี้งัวผู้เขาหลายนะครับ เลยพาสำรวจไปไล่โตไป ตัวนี้เป็นคู่แม่ลูกนะครับ คู่แม่ลูกนะครับผม ลูกเป็นลูกของตัวใดครับ
31
ลูกเคฟ31นะครับแม่สูงๆเงี้ยเลยนะครับ คู่แม่ลูกราคาหลายไปใดครับ
เปิดไป45
45,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองเลยนะครับ มีคู่เดียวเนาะ คู่นี้กำลังดูดนมคือกันคู่แม่ลูกลูกตัวแม่คือกันนะครับ คู่นี้หลายมาเลยครับ 27,000นะครับสองคู่นะครับเนาะ พี่น้องสนใจคู่ใดก็ติดต่อเข้ามากันแล้วกันนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
093
093
336
336
7224
7224นะครับ งัวผู้หลายนะครับมื้อนี้ เล่ผสมมั่นมั่นผสมเล่นะครับสุด หลายปานใดครับตัวนี้
เอาผม
ผู้นี่หลายปานใดครับ พี่ครับ
ครับ
ตัวผู้นี่ราคาหลายปานใดครับ
ตัวผู้นี่13,500ครับ
13,500 บาท
13,500ครับ
ครับ
ราคาห้อง
ราคาห้องแม่นเบิดเนาะ
ครับผม
13,500 บาท ถึงกลุ่มนี่เนาะ
ครับครับตัวนั้นกับบ่ฮอดครับ ตัวพุ่นกับตัวขาวกับบ่ฮอด ตัวขาวนี่12,500ครับเอ้ยตัวเนี่ย
12,500
ตัวนั้น12,000ครับตัวขาว
12,000
ครับผม
ตัวกลางนี่แหละครับเนี่ย
ตัวกลางนี่13ครับผม
13,000
ครับผม
ตามเหรียญตามราคาตามเนื้อ
ตามเรทตามราคาครับ แมน
ทั้งนี้ก็คือกัน
ตัวนี้ขายไปแล้วครับ
ตัวนี้10,000
ตัวนี้ขายไป3,500ครับ13,500
13,000
ครับผม
นะครับ นี่เลยครับผม 13,000 ก็ยังขายได้อยู่นะครับ 13,000 พี่น้อง เอาไปฉีดสเปรย์ไปแล้วนะครับตัวนี้ขาย 13,000 บาท พวกนี้ 13,000
13,500
13,500นะครับผม
2,500 13,000 12,000
ครับ พี่น้องผู้ที่อยากได้งัวนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ครับ 093
093
564
564
1404
1404
ครับห้อยเน็กครับ
หอยเน็กนะครับเนาะ สวนเขารุ่นสวนเขาจักปีครับประมาณ
นี่นาทีงัวนาทีขวบกลัวครับได้น่องมาแล้วงัวได้น่องแล้ว
ขวบ ว่าได้น้องแล้วนะครับ2 ปีปีเศษ
ประมาณครับประมาณสี่ชน2 ปี
ที่เขา2 ปีนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ฮะ
ไหนไม่ได้ขาย
1 2 3 4
ผมนี่แม่นบ่ครับ ผมนี่แม่นของพ่อปะครับ โอ้ครับ
เราก็สร้างเนี่ยบอกใครบ้าง เจ้าขายมันรอดมาเจอ ก็ปล่อยก็ซื้อถึงเถอะ
เอาเงิน
มาเอาเงินมา
นี่คู่แม่ลูกปะครับ คู่แม่ลูกเนาะ
มันเขาก็เอาแล้วเชื่อคนรอดเราก็สามมันแจ้ง300เอออาศัยลูกได้อีหลีมันก็ถึง20,000น่ะโอ้ย
ตัวนี้คมนี่ขายไปแล้ว
ฉันได้ขายเพิ่นต่อกันอยู่เบิ่งก็รอดเจ้าเบิ่งดูหลายเขียวเต็มปากกินยาว่ามัน
โอ้ ผลต่อกันอยู่
อีหยังก็รอด
เฉียงฟังเฉียงเทิงบ่มี
เออแม่นโอ้คือ
เฉียงเทิงมีผมซื้อเลย20,000ก็ซื้อ
เออ
งอเขียว
ดีว่าเป็นกล้วยมื้อกันซื้อน้ำกัน
เพิ่ นเอา17,700อ้าย
17,500 บาท
ครับเพิ่นสิเอาหั่นล่ะแต่ว่าผมให้ 7,000ครับบ่ตัวกันดอก
โอ้ 17,500 บาท
แบบตรง แบบตรงกันโลดข้างกันอยู่700เอาข้างกันอยู่ 500
นี่ด้วยครับผม17,500 บาทแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่ลูกกันหนาเลย ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ฮะ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทรแต่เนาะจำบ่ได้
063ของข่อยเออ
063
เบอร์เรารถ
001
001
8538
เออ
เออนี่อยู่นี่แหละเออ
8538 พี่น้อง FC อยากได้งัวนะครับโทรมาสั่ง
เออ
บ่ถือกิ๊กติบ่เนี่ย
ซื้อเลยนะครับ
เบอร์แท้บ่นี่
นี่ดิของน้องอะ
เบอร์เอง
เดี๋ยวโทรไปถือผู้หญิงรับอีกตายอยู่
เออถือกับเมียตัว เออ
คู่นี้แหละครับ
ผู้นี้16,500
16,500 บาทแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ
แม่นลูกแม่ นั่นเห็นบ่เรามาขายเขาให้เราอยู่เนี่ย
16,500 บาท
ที่แม่มาขายมา
16,500 บาท
แม่
เอา
300
เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน คู่นี้แหละครับเนี่ย
เปิดไป23ครับ
23,000 บาท 23,000 บาทเนาะครับเนาะ23,000 บาทแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเป็นลำปีหายแล้วเนาะฉีดวัคซีนแล้วนะครับ
ครับ
ฉีดวัคซีนมาแล้วลูกก็เชื่องเลี้ยงง่ายๆ นะครับ
แม่ลูก68ครับ
ลูกเคน68นะครับ 32,000เอ้ย 23,000
23,000ครับ
23,000นะครับ
ต่อรองไหนครับผม
ต่อรองได้นะครับผมมีบริการส่งฟรีพร้อมทั่วภาคอีสาน
โลเลยครับ
ส่งฟรี100 กิโล
ครับผม
นะครับผม ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
085 748 1960
085 085
748
748
1960
1960
SP ฟาร์ม101ครับ
FC Farm 101นะครับ
ครับผม
เอาเจ้าของมาตรฐานมาขายให้พี่น้องอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
โอ้งัวผูเขาหลายนะครับเนาะ
ของคุณครับ
งัวผูหลายครับ รุ่นนี้นี่เท่าไหร่ครับ ป๊าด งัวผูหลายหักหลายเนี่ยพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ไปลูกไปไปไป
ผู้น้อยรุ่นนี้
เล็กน้อยของผู้ใด
น้อยรุ่นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณเขาห้องอยู่ละ12,000 13,000 ซื้อกันอยู่ที่ประมาณหมื่นน้อยๆ
12,000 13,000 ราคา 12,000 13,000นี่ราคา 12,000 13,000เนาะ
คันนี้เราเท่านั้นอยู่ประมาณจัก7,000
โอ้นี่7,000
บ่มีหมื่นเด้
อันนี้ 12,000 ถึง 13,000นะครับ ราคา
ประมาณนี้
ก็ยังขายออกอยู่นะครับเนาะ
ขายกัน
ก็ยังมีคนมาซื้ออยู่ครับ
เงินเป็นสี่งวดจังสี่ได้ขายครับเนี่ย จังสี่กับหมื่น 13,000 14,000งวดคู่
ครับ ตัวนี้ 13,000 14,000พวกไอ้ เล่ผสมมันจังซี่ล่ะครับ
สั่นมันเป็นงวดเนื้อครับสั่นห้องอยู่ละ20,000
20,000แต่ว่าเนื้อมันหลายจังซี่เนาะครับ
แต่ว่าสิบ่ได้ดอกหมื่นปลาย
16,000 17,000ประมาณนี้
ประมาณ
ครับผม
แต่จังหวะ
งัวเยงๆสิก็ยังมีเข้ามานะครับ ใหญ่ๆสูงๆจั่งซี้ล่ะครับ ป๊าด พวกนี้โละบ่ครับ พ่อพันธุ์โละบ่ พ่อพันธุ์โละบ่ครับ มามัดไว้เจ้าของบ่อยู่นะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปให้นะ
ใหญ่ๆจั่งซี้ก็เข้ามานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศซื้อขายในตลาดนะครับ คู่นี้หลายปานใดครับ กำลังเล็งอยู่บ่แม่ คู่นี้หลายปานใดครับ
เดี๋ยวผมถาม
หลายปานใดครับ
17,000ครับผม
17,000 บาทแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ
ครับ
แม่สีมุมมุมมุมจักหน่อยนะครับผม 17,000 บาทพี่น้องครับ ราคาเกษตรกรนะครับ ต่อรองได้นะครับ
ได้ครับ
17,000ก็สิเหลืออยู่หมื่นประมาณ 16,000 มีบริการส่งพร้อมนะครับผม มีคู่เดียวป่ะครับ
แม่นครับเหลือคู่เดียว
17,000 บาทพี่น้องครับ ราคาต่อรองได้มีบริการส่งพร้อมบ่ครับ
บ่น่าสิมีหรอกครับ
บ่มีบริการส่งนะครับผม เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทรครับ
เอาพี่น้องอยากได้งัวนะครับ
093ครับผม
093
262
262
9396ครับ
9396นะครับงัวเฮาอยู่อำเภอใดก่อนครับผม
วาปีครับ
อยู่วาปีนะครับ วาปีปทุมนะครับ
ขายไหม
17,000 บาทนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ใหญ่ ใหญ่ใจ
ชุดนี้แหละครับ เริ่มตั้งแต่แม่แรกนี่แหละครับ แม่แรกเป็นลูกของไผครับ เป็นลูกของไผครับตัวนี้
ใบบ่มี
ใบบ่มีนะครับบ่มีใบมีหลอดได้อพี่น้องนะครับส่วนทรงเป็นตะเลียงนะครับเนาะเยี่ยมดีครับ อายุหลายปานใดครับตัวนี้ ปี 2-3 เดือนบ่ปี 2-3 เดือนพี่น้องครับ เปิดราคาไป 20,000 บาทนะครับ แม่สาวงามๆเหลี่ยมๆเลยนะครับ ตัวแรกตัวที่สองนี่แหละครับ
ตัวนี้20,000ครับ
ตัวนั้นก็20,000ราคาเท่ากันนะครับเนาะ
ตัวนี้22ครับ
ตัวนี้22,000ตัวนั้น20,000นะครับ พี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องนะครับ 22,000นะครับ ก้อยเล็บบ่มีปัญหานะครับบ่มีตำหนินะครับ หางใหญ่ดี นะครับ ตัวนั้น20,000ตัวนี้22,000ตัวพุ่นล่ะครับ ตัวพุ่นล่ะ ตัวอีกตัวหนึ่งพุ่น
นี่วะ
คนละเจ้าเนาะ 22,000กับ20,000นะครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
080
080
106
106
3200ครับ
3200นะครับพี่น้องสนจิตสนใจก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทัดกันมานี่แหละครับ นี่ทัดกันมานี่แหละครับ
ครับตัวน้อย
เนี่ย
ตัวนี้14ครับจ้ะ
14,000 บาทนะครับ ราคาเปิดไว้ 14,000 บาท นะครับ
เนี่ยว่าเป็นเทียบเป็นปัวเป็นดับ
14,000 บาทนะครับผม เกิดราคาไป 14,000 บาท ตัวเดียวป่ะครับตัวนี้แหละ
น้ำกัน
ตัวนี้แหละครับเนี่ย
ตอนนี้18,500จ้ะ
18,500 บาท 18,500 บาทนะครับ นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
095
095
917
917
2169
2169ครับ กลุ่มเดียวกันนะครับพี่น้องครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ อุ้ยหนาแน่นหนาแน่นมื้อนี้ งัวหลายครับงัวหลาย สำหรับราคางัวพอสังเขปคลิปนี้นะครับ ทั้งช่องก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ
ไปที่น้องคุณต้องเยอะ